ลุงตะกี้ว่าโดนเวรกรรมครับ
ว่า
เวรกรรมตามสนองครับ ผมไม่ได้อัวอัวไปดูอัวไปคุยกับตำรวจเรื่องแต่รถใช่ไหม พออัวลงรถมาแล้วไอ้เจ้าของรถมันอะขึ้นรถไปอะแล้วตัวมันบักกับลุงรถมันสะบัดโดนอัวตาย ไม่ได้สู้เลย
นะฮะ
อืมน่าเวรกรรมไม่มีใครขอโทษด้วย
แล้วรู้สึกดีไหมรู้สึกดีอยู่แล้ว
รู้สึกฟิน
โอเค
รู้สึกฟิน
เดี๋ยวกูช่วยด้วยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ซ่อมรถเหรอ
ไอ้ผมให้ผมนี่มาลุงขอรายชัดไหมลุงจอนชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรก็ได้
J K M A D ไหมครับ
อะไรก็ได้ที่มันเขียนง่ายๆอ่ะ
ง่ายๆก็เหมือนแบบแฝงมาได้ง่ายๆด้วยล่ะดูตรงๆอ่ะ
ขยับรถนิดนึง
อ๋อดักแชทเป็นโอซุดแล้วกันนะครับ
ขยับรถนิดนึง ตี เขียนยังไงอ่ะ
สวัสดีครับลุงรีเบิร์ทีวีเลิฟ
O S U S ครับ
O S U S
ไม่ได้เดามาไม่ได้พี่พี่ติใช่ปะ
ยังไงนะ
ไอ้พวกนั้นมันมีถุงศพกันยังไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เอาไม่ได้นี่ก็พาไปครับไปครับที่นู่นเลย
แล้วแพ้ได้ไงเมื่อกี้น่ะ
โดนข้างในก่อนครับ
มันเยอะกับเราเหรอ
โอ้โดนเวรกรรมตามทัน
ฉลามเรามีสามสามคนปะ น่ามีประมาณสามปะ
สี่ครับสี่ครับมีลุงผมพี่ติเซิร์ฟ
ไอตีไม่นับตีตีไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ฉลามอ่ะ
มาดีห้า ฮะ
ใช่ใช่ใช่
มีสาม
ก็ไม่นับก็ไม่นับ ไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่มีทำไมไม่รู้
เออจริงจริงจริง
พร้อมโดนเหอเออหายอ่ะมีไว้หลอกล้อล้อหลอก
เดี๋ยวนี้มึงเป็นไรอะตีกูถามจริงๆมึงเป็นไรอะ
มันหมันจัดเลยเหี้ยเหี้ยอูดีมันหมันจัดเลยมันหมันจัด
มึงเป็นอะไรอะช่วงเนี้ยไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรอะมึงเป็นเหี้ยอะไร
อะไร ลุงเป็นอะไร ลุงเป็นอะไร
ไม่กูแค่แบบไม่พอใจที่มึงขี่รถชนคนอื่นแล้วมึงไม่ขอโทษไง
บอกกันไม่จบ <laughs> ก็ขอโทษไปแล้วฝากขอโทษไปแล
ไม่มึงฝากอ่ะมึงฝากอ่ะ
้ว เออก็มันสลบไงเราก็เอาจะไปขอโทษตอนมันไอ้นี่
เอาวันนี้ว่าอย่างเช่นกูวิ่งไปตบหัวคนอื่นอะเอ้ยมึงฝากขอโทษมาด้วยนะ
เออก็เอาเอางี้เอางี้เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเที่ยงที่หลังใครโดนรถชนเดี๋ยวกูจะรอจนกว่าเขาจะฟื้นแล้วกูจะขอโทษเขาเอง
ไม่ต้องรอมึงก็ขอโทษเหมือนเดิมที่มึงเคยขอเนี่ยไอ้เหี้ย มันจะไปยากอะไรวะไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยแค่ขอโทษเขาเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
ทำไมเป็นนักเลงขนาดนี้เนี่ยไอ้เหี้ยใครสั่งใครสอนเนี่ยไอ้สัตว์
ตัวรู้ไม่จบ นักเลงเราไม่ได้เป็นเลยนักเลง สุดละในแก๊ง
ผู้หญิงกระซิบนะครับผู้หญิงกระซิบด้วย
ทำตัวให้มันน่ารักๆหน่อยดิเฮีย
โอ้ยใจดีสุดแล้วในแก๊งอ่ะ
ใจดีสุดก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
จริง
พี่เปาพี่พี่เปาทำไมสุดนะพี่
เหมือนจริง
ใช่เหรอ
โคตรเหมือนนะพี่ตีพี่ตีมาดูไปตามเพื่อนพี่กลับแก๊งหน่อยพี่
เหมือนยันเสื้อ
ใครวะ
ไอโจ
ตามเพื่อนพี่กลับแก๊งหน่อย
พี่เปา
เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
อยู่เนี่ย
ถอดชุดถอดชุด
ครับสวัสดีครับ
เหมือนจัด เหมือนจัด
เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยไอ้มึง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 จำได้ป่ะว่ามีคน
ครับครับ
เฮ้ย มึงไอ้ไอ้ชุดชุดแก๊งเนี่ย มึงมึงใช่ไหมที่ที่อยู่ มึงจำได้ไหมที่มึงอยู่มึงอยู่ตอนที่มีคนตายอ่ะ
ผมไปเข้านู้นแล้วผมจะโดนกระทืบ
ใช่ป่ะที่โดน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพื่อนมึงไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่าไอ้สัตว์
ไหนครับ
ยังไงไอ้เฮีย ไม่ใช่เพื่อนเขา
เพื่อนผมที่เป็นโดนชนอ่ะ ที่โดนพี่เขาชน
อยู่เดี๋ยวผมโดนด่า
เห็นไหม
น้องถ้าน้องถ้าน้องอ่ะอย่างนี้น้อง
เห็นปะ
น้องอ่ะ
เห็นไหม
อะไรนะครับ
เงียบดิเงียบไป
พูดอะไรนะ
หอยเพื่อนสวัสดี
อะไรนะครับอะไรนะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
เงียบกิ๊บ
ผมโดนพี่เขาเออเพื่อนผมเป็นคนที่อันนี้เขาชนอ่ะ
เงียบ เงียบดิ
ไม่เพื่อนมึงอยู่ในแก๊งปะล่ะ
หน่อยแดก
เพื่อนเฉยๆป่ะ
ที่ไม่ใช่คนที่ตายอะครับ
อ้าวไม่ใช่คนที่ตายอ้าว
ไม่ใช่คนที่ตายดิเอาอะไร
อะไรอ่ะมึงอะไรไอ้เฮียมึงเงียบไปดิสัตว์
เงียบ
เงียบปากมึงอยู่ไหนอะไรเฮีย
พูดดิพูดต่อดิ
คือเฮียอะไรกูฮะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
กลับไปกลับมา
โอเค
มีมีแค่นี้ว่ะ ต้องไปหา
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงก็ไม่เล่าให้หมดนี่ไง
ไม่มึง
นี่ไงคนที่คุยนี่ไงนี่ไงน้องชายมึงใช่ไหมที่พี่ที่พี่ขับรถชนอ่ะใช่ปะ
มึง
พี่
เออ
เฮ้ยน้องส่วนมึงสวยป่ะน้อง
พี่ พี่พี่ขอโทษนะเว้ยน้อง
เอาเนื้อไหมเอาเนื้อไหมพี่พี่
ใจครับ
โอ้เพิ่งสำนึกเพิ่งสำนึกดูดิ คนชนอ่ะชนคนอ่ะเพิ่งสำนึกดูดิ
เรียกอะไร
แปดศูนย์
คนเราอ่ะ
เฮ้ยไอไอบัลละเยียมึงไปมึงไปอยู่แก๊งไอ้นู่นเลยไอ้บัลละเยีย
ไปแล้วเย็นไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเงินดิ
เออมึงอยู่เนี่ยแก๊งเนี่ยกูไล่ตีคนอยู่เนี่ย
ไอ้สุดเนี่ยไอ้หัวดาวไอ้วุฒดาวกัน
เข้าในหัวแก๊งครับ
ครับพี่
ครับ
ไปไหนคนไหนหัวแก๊งครับ
เพื่อนอ่ะ
เป็นครับ
อ้าวเห็นไหมรู้จักกันไอ้เหี้ยแจ๊ค
คนไหนหัวแก๊ง
ไอ้ควาย
มาดิมาดิข้างหลังข้างหลัง
เหี้ยมันรู้จักกันไม่ใช่ไปอยู่กันเดียวกัน
ด้วยอ่ะ
ไอ้เฮีย
บอกอยู่ห่างๆบอกไม่รู้จักบอกบอกบอกไม่รู้จัก
เงียบไปมึงอ่ะปล่อยแดง
บอกไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก
ผมให้
เหี้ย
มามา
เฮียเอากูด่าด้วย
ต้องไปหน้าเวทีไหม
พี่พี่ชายน้องผมได้ทำอะไรหรือเปล่า
ไปเลยไหมอ่ะ
ไม่มีไม่ได้ทำอะไรหรอกกูแค่เถียงกันเพราะน้อง
ไม่มีไม่มีอะไรน้องไม่ต้องห่วงไม่มีอะไร
ไอออน
เนี่ย
โอเคครับ
เงียบไปดิพูดดิ
อะไร
พูดมาดิ
เฮ้ยสรุปพวกมึงรู้จักกันปะเฮ้ยสรุปพวกมึงรู้จักกันปะ
มัน
มึงรู้จักกันปะ
รู้จักกันครับ
ไม่ไม่หมายถึงไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไก่เนี่ย
เออนั่นแหละ
ไอ้สัตว์กูบอก
เออ เงียบดิหน่อยแดกเป็นไงล่ะ
มันคือเฮียอะไรไม่เข้าใจอยู่คนเดียวไว้สัตว์
อ่า เสียไปไหน
มึงก็เลื้อนอยู่ดีอ่ะมึงเลื้อนอยู่ดีอ่ะมึงเลื้อนอยู่ดีอ่ะมึงเลื้อนอยู่ดีอ่ะ
ปัดไปเรื่อยๆอ่ะ
มึงเลื้อนอยู่ดีอ่ะยังไงก็เลื้อนอ่ะเลื้อนก็คือเลื้อนอ่ะไอ้เหี้ย
มึงกลับมึงใช่กลับมาบอกเลยว่ามึงมาดูฉาก กูโดนด่าต่อ
เหี้ยเอ้ย
เลื้อนอ่ะไอ้เหี้ยเลื้อนก็เลื้อนอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจริงไม่ไม่สำนึกอ่ะชนคนอ่ะ
ก็
ไม่สำนึก
ชนคนอ่ะชนคนตายคาถนนอ่ะตั้งใจด้วย
เฮ้ยทำห่อยังอ่ะแก๊งเนี้ย
ว่าไง
ทำแล้ว
หาเนาะไปขอ ไอ้เหี้ยนั่นอะ
ไปไปนอนไปไปเจอกันที่นอนไปไปนอนอะไรกันให้พร้อมแล้วก็ reset ไป reload
Reload พร้อมกันนะ reload พร้อมกันนะ
รถเราคันไหนอ่ะ
คันนี้ครับลุงนี่นี่คันนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวมันไม่ควรฝากขอโทษหรือเปล่าล่ะสุดท้ายอ่ะ
ไม่ก็มันสลบไงกูก็แค่คิดแค่นี้ไงมึงจะคิดอย่างอื่นกูจะไปแก้ความคิดมึงได้ไหมล่ะ
มันก็ไม่ควรหรือเปล่า
ฮะกูจะปรับเปลี่ยนความคิดมึงได้ไหมกูคิดแบบเนี้ยเอาไอ้เหี้ยกูคิดแบบไอ้เหี้ยคนสลบไปแล้วอ่ะมันก็จำอะไรไม่ได้ปะ กูก็แค่คิดแค่นี้ไง แต่กูรู้อย่างหนึ่งคือมันเป็นเพื่อนกันนะแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่อ่ะพี่ไปจ้างมันอ่ะนอกรอบผมรู้
จ้างเหี้ยยืนอยู่ด้วยกัน
เอาเงินฟาดหัวคนอื่นเขาอ่ะชอบเอาเงินฟาด
ไอ้เหี้ยกูยังโดนมึงด่าอยู่เลยไอ้เหี้ย
หัวคนอื่น ชอบเอาเงินฟาดหัวคนอื่นเขาอ่ะนิสัยไม่ดี
เออนิสัยไม่ดีกูนั่งอยู่อ่ะนิสัยไม่ดี นั่นแหละ
แล้วมีบูป่ะขอบูหน่อยดิ หนึ่งหนึ่งหก
ผมขอป่ะครับ เจเจเจให้บุหรี่เอ้ยให้บุหรี่เอ้ย เอ้ยสบู่เออสบู่ให้ลุงหน่อยดิ
อย่างเลื้อนอ่ะไอ้เหี้ยชนคนไม่ขอโทษอ่ะ
โอ้โห
เลื้อนสัตว์อ่ะ
โคตรเจ็บอ่ะได้ยินอ่ะจริงๆอ่ะแต่แต่จริงๆตัวเองไม่ได้เลื้อนนะแต่ทำตัวเลื้อนลุงจะด่าเขาอย่างนี้เหรออย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห จริงจริงครับอันนี้เห็นด้วยนิดนึง
มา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 
ผมว่าบราซิลกับโคไอเนี่ยยิงลูกโทษกันแล้วบราซิลแพ้เว้ย ผมว่านะกับโครเอเชีย รูปอะไรวะ รูปอะไร โอ้มึงเซียนขนาดมึงเงียนขนาดนั้นเหรอมึงเห็นรูปแล้วมึงเงียนเหรอไอ้เหี้ย ไปไปห้องน้ำไปไอ้เหี้ยเอ้ย รูปอะไรวะ แค่รูปติดผนังแค่เนี้ยนะ ไอ้เหี้ย
ตรงนั้นนะพี่
โอ้โหมันไม่โดนแบนหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย
ไงอาบน้ำไม่ถึงสองที
ไม่บินหรอกปัญญาอ่อน ขอสบู่หน่อยหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง บินเหรอโอ้ยสามวันเองถ้าบินอะ ไม่เป็นไรอะ
ฮัลโหลครับคุณลุง
อืม
อ่ามันแก๊งผมโดนกดอยู่ตรงที่โรงพยาบาลสามคนครับยังเหลืออยู่ตรงนั้นสามคนนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรโดนไปเลย
อ่าโอเคครับ
การการจะไปลบอ่ะเราต้องเหยียบหัวข้ามเหยียบหัวเพื่อนข้ามขึ้นไปเว้ย
ครับผมครับ
ไม่มีสบู่เหลือปะ
ไปซื้อผมมาละอาจารย์ ผมรีบรับแป๊บนึงนะ
มีบูครับมีบูครับมีบูสองก้อนครับ
เอาเอาให้จานกันเลยครับเดี๋ยวผมซื้อ
เก้าสองเก้าเก้าสองเก้า
ไข่ดาวครับ
การลบที่
บอกบอกบอกเพื่อนมึงอ่ะพยายามล่อมันแถวนี้ให้ได้ดิจะได้เล่นข้างนอกจะได้อุ้มได้
มันโดนดักข้างนอกเลยครับเอ้ยแบบว่าออกโรงพยาบาลไม่ได้นะครับ
หาคนไปรับคนหนึ่งสิ
พยายามล่อไปล่อไปล่อรับไปล่ออะไรเงี้ย
ได้ครับได้ได้ได้
เก้าสองเก้าขอสบู่หน่อยครับ
ใช่แล้วพี่
อันนี้จุกเหรอ ใช่จุกไหมเนี่ย
พี่นามสกุลอาจารย์
ไม่ใช่
ไปแก๊งนี้
อ๋อไอจุกไม่ได้น่า
เดี๋ยวเราทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่จุกนี้ไอจุกอีกจุกนึง
ไอ้ลุงทอมมาไอ้ลุงทอม
เดี๋ยวรวบรวมนะจ้าก่อน
ดู subscribe ด้วยนะครับ เอส ดับเบิลยู สี่
ยังยังไม่เต็ม
เวทเสร็จยังเวทเวทเวทต้องเสร็จยังเวท
ไม่เสร็จยังกันอ่ะ
จุกกูเฮียหมีครับ
คือสบู่นะเวท สบู่นะ
พังไหมไอ้เหี้ยรถเนี่ย
ใช่นี่เป็นสบู่
ว่ามีสิทธิ์เสมอและยิงลูกโทษตี
ใช่ ไม่ห่วงยังไง ก็ไม่ได้มีส่วนได้
แล้วจะเลิกเลือนยังน้อง เนี่ยดูดิดูดิดูดิไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้ว
อะไรอะไรอ่ะ
มึงกลับมึงกลับไปใหม่ได้ไหมแล้วมึงก็ดูข้างหลังแล้วมึงค่อยๆถอยได้ปะ
ลงมาขับลงมาลงมาขับ
ไม่กูแค่บอกมึงเฉยๆมึงไม่เคยเป็นแบบนี้ตี
ลงมา
ครับแบบ
โอ้ มันมีใครตายมีใครเจ็บมีใครเป็นไรไหม
มึงมึงมึงต้องไม่
ห้ามชนห้ามโดนคือถ้าโดนเนี่ยอะปุ๊บเอา
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่มีคนไงอันนี้ไม่มีคนไงอันนี้ไม่มีคนอันนี้ไม่มีคน
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มึงจะรอให้มันเกิดขึ้นรอให้เขาตายก่อนเหรอแล้วมึงต้องรอเขาตายก่อนเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ตีเลือนเกินอ่ะอย่างเงี้ยเอาเนี่ยปุ๊บปั๊บเนี่ย โอ้โหเลือนไป คนเลือนไอ้เหี้ย โอ้ดูดิ
พี่ตีแล้วได้เอาหน่อยพี่มันออกช้าสุดพี่พี่ตี
แล้วตีไปไหนอะ แจ็ค
สาวมีตังค์ไหมแล้วสาวตอบว่าไม่มีแล้วแกก็บอกว่าให้เขานั่งดูพี่
เวรกรรมตามสนองนาตาแคส
เดียวเดียว
บอกแล้วว่าอย่าเลือน
อ่าโอเคโอเค วิ่งไปหาที่ปั๊มผมไปขอข้าวก่อน
น้อง
มึงรู้จักข้าวโพดวินเทอร์เฟล
ไม่ดี
แต่เขาพูดวินเทอร์เฟลไอไอไออาร์เธอร์เหรอเฮ้ยไอเธอร์ไอเหี้ยมันมันด่ามึงไอออนมึงบอกมึงคือเขาโพดวินเทอร์เฟลอ่ะ
ไม่ใช่ครับลุง
ไม่อะไรไอออนอะไรมันมาด่าอะไรมาตรงนี้มันอายเขา
เจอไปดีเลย
มาด่าตรงนี้มันอายเขาคนอยู่ตั้งเยอะ ผู้ใหญ่เขาอยู่เต็มเลยมาด่าข้าวโพดวินเทอร์เฟล
ไอเจสไอเจสไอเหี้ยไอเหี้ยเธอมาได้ฉายาใหม่เขาโทษวินเทอร์เฟลเว้ย
ไอ้เวทเวทมาสุกแล้วเวท
เสียจริงน้องคนอย่างเยอะ
ข้าวโพดวินเทอร์เฟล
ปั๊มนี้พี่เติมไม่ได้เติมตรงเลเวล
เอ้ยต่อไปเรียกไอเธอร์ว่าข้าวโพดวินเทอร์เฟลนะไอสัตว์
ข้าวโพดวินเทอร์เฟล
ได้ครับ
ไปไหนแล้วลุงพี่ติอะ
แคทแคท
อ๋อ
ฉายาเหี้ยเธอข้าวโพดวินเทอร์เฟลอ่ะเหี้ยออนตังไงอ่ะ
โอ้โหเฮียฟันมึงเหลืองจริงน้อง
เฮ้ยข้าวโพดวินเทอร์เฟลทำอะไร
โอเคครับนี่ไงเวทพี่เจอละคนแรกเลยที่เรียกพี่ นี่แหละครับเจอลุงละ
ไก่เหี้ยออนมาตั้งให้มึงที่เนี่ยมันยืนคุยกันอ่ะ
ไอ้อ้อนใจเวทอะลุงมันมันเรียกผมทั้งวันแล้วเนี่ย
เหี้ยแต่มึงเหลืองจริงน้องใช่ปะ
ไม่เหลืองพี่ไม่เหลือง
ไอตีมึงเรียกมึงเรียกไอเธอว่าข้าวโพดวินเทอร์เฟลดิ
ชี้ดิน้องชี้ดิชี้ดิ
ตี
ไอ้เธอใครตั้งชื่อมึงว่าใครตั้งชื่อมึงว่าข้าวโพดวินเทอร์เฟล
ไม่รู้พี่
ไอออน
ไอออนไก่เวทอ่ะ
ไอออนไอออนไอออน
ข้าวโพดวินเทอร์เฟล
กูเห็นไอออนเสียงโคตรดังอ่ะพูดเลยไอออนพูดก่อนก่อนเลยกูเห็นนะดังจริงไอออน
มึงจะไปคาเฟ่ไหนเนี่ย
เฮ้ยกินละหาได้เหี้ยเหมือนเอาข้าวโพดแปะปากอะต้องฟัน
มีคนบอกว่าผมลงไปโลสองของผมลุง
ใช่
โลสอง
โลสอง
โลสองข้าวโพดวินเทอร์เฟล
ไอ้ยมึงไม่ตามพี่แจ๊ดเหรอเยลโล่อะมึงเยลโล่ไหมล่ะมึงจะเป็นเยลโล่อีกคนไหมล่ะพี่เยลโล่อะ
นี่เดี๋ยวผมเอากระปากไปออกงานด้วยกระปาก
ขยับรถแป๊บนึงขยับรถนิดนึงเหยื่อข้าวโพดเป็นเฟลหาจัดสัตว์
เส้นไหนอะเส้นเวล่างหรือว่าเวที
ที่ไหนก็ได้แล้วแต่นำเลยผมเยี่ยวหนึ่งไอ้เยี่ยวแป๊บ
ดูเราขับรถดิพี่ตีอะไม่ใช่พี่คนเดียวละผมว่า
กูขับรถดีสุดแล้วไอ้เหี้ย วันวะ
ดูดิ
มึงดูนะมึงดูอ่ะเหี้ย
บีเบอร์ทีวีจับ
ตรงรวมรวมไหน
เร็วเฮ้ยรวมมานี่ตลาดคาสิโน
เดี๋ยวเราจะให้
ตำรวจแม่งเอาทุกอย่างจริงนะแม่งไม่ให้การอุ้มเกิดขึ้นเลยอะสักอย่างอะ
ถ้าไปเป็นเซ็ตของหรือไปไปไหนกันวะ
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ แฟร์
เพื่อนเราลงแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนเรารีโหลดสัตว์
นี่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ซื้อนะครับ กินมาเวทกินมา งานด่วนเวทงานด่วน เวท
ไปแล้ว
ไปเร็ว ไปเร็ว
อะไรมึงกลัวโดนล้อมึงกลัวโดนล้อไอ้เธอมึงกลัวโดนล้อ
มึงขำอะไร อะไรครับลุงไม่มีครับ
ไม่เป็นไรข้าวโพดแค่ข้าวโพดเองค่ะตาย
ไม่ใช่ครับลุงไม่ใช่ครับไม่ใช่ข้าวโพดครับ
ฟันมึงเหลืองขนาดนั้นเลยเหรอมึงใช้
ไม่เหลืองครับลุงพี่แจ็คเขาเขาไปปั่นเขาไปปั่นคนว่าผมฟันเหลืองแล้วเขาก็ล้อกันมา
มึงไปซื้อไอ้นี่ดิไอ้ที่เขาขายกันได้ที่ครอบที่ครอบฟัน
ผมไม่ได้เหลืองครับลุง
เดี๋ยวมันจะขาวขึ้นเองน้อง
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เหลืองครับลุงผมไม่ได้เหลือง
ไม่ใช่ไอ้นี่เด็ที่ขัด
แจ็คพี่ตัวฟันเหลืองเลยไม่ต้องพูดเลยพี่ตัวเหลืองเลย
รถบักแล้วพี่รถบักแล้วนะ
เวลามึงเดินกับพวกไอ้ไอ้พวกไอ้พวกเนี่ยพวกแก๊งยูเอฟอะมึงมันเดินมันเดินเรียกมึงว่าอะไรวะเรียกว่าไอ้เหลืองวะ
ไม่ใช่ไอ้ผมว่าอาเธอร์เนี่ยพี่ผมติ
เสร็จยังในในห้องน้ำมันเสร็จยัง
มึงไปเปลี่ยนฉายามึงอะไอ้อาเธอร์ไปไปเปลี่ยนชื่อตัวละครมึงอะข้าวโพดยูเอฟ
ไม่เอาชื่ออาเธอร์ดีแล้วพี่แจ็คพี่จะไม่เปลี่ยนมันทำไมชื่อนี้ก็หล่ออยู่แล้ว